จากการชุมนุมของนักเรียนสะท้อนปัญหาการปฏิรูปและความรุนแรงในสถานศึกษา รวมถึงกรณีล่าสุดปรับค่าอาหารกลางวันเด็กเพิ่มหนึ่งบาทต่อคนต่อวันยิ่งเพิ่มเสียงวิจารณ์ ณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงกลายเป็นเป้าใหญ่ของการอภิปรายครั้งนี้
ในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจจะจะเห็นข้อมูลมากขึ้นนะครับ เราจะสามารถเห็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีความจำเป็น อาจจะต้องได้รับงาน อาจจะถึง สามสิบ กว่าบาท
ท่ามกลางกระแสจะได้คะแนนโหวตไว้วางใจน้อยที่สุดและเสี่ยงถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรีจากปัญหาความขัดแย้งภายใน
มี การเคลียร์ความไม่เข้าใจในในบางเรื่องนะครับ ซึ่ง ในหลาย ๆ เรื่องก็เป็นความเข้าใจผิดเรื่องธรรมดาครับก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เพื่อให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวรัฐมนตรี
ติดตามได้ในศึกซักฟอกระลอกใหม่วันที่สาม